สวัสดีครับ MrHotsia เที่ยวสะใจนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ โรงแรม ป๊อปโฮเทลโฮเทลป๊อปนะครับ อยู่ที่จาการ์ตา และข้างนอกนั่นน่ะก็เป็นบรรยากาศ ยาม มืดๆกลางคืนของที่นี่เห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ไม่เป็นไร ก็ตอนนี้ผมสั่งไก่มากินคลิปนี้นะ ไก่ทอดแล้วก็เป็นบิ๊กแมค ของ mcdonald นะครับ รอครึ่งชั่วโมงเขามาส่งให้ที่โรงแรมเลย พอดีพรุ่งนี้ผมจะไปเมดันตอนเช้านะครับ ก็เลยสั่งอาหารมา กินแล้วก็มาพักข้างนอก ถ้าเกิดพักที่จาการ์ตาจะไปไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยวผมตั้งกล้องแล้วก็ ให้ดูว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ นี่แหละ ผม
ทำอะไร
หาที่รองให้หน่อย แก้วได้ละ พอดีนะแก้ว โห เยี่ยมยอดเลยครับ สุดยอดพอดีเลย คลิปนี้พิเศษนะครับ มี ไฟส่องด้วย เห็นไหม เข้าใจตรงกันนะ เริ่มต้นด้วย บิ๊กแมคนี่ก่อนนะครับ แล้วก็ ไก่ สองชิ้น ไอเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดกินเท่าไหร่หรอก แล้วก็มีเพียบเลยครับ น้ำจิ้ม ไก่ ไอ้บิ๊กแมคเนี่ยผม ไอ้พวกนี้ผมกินไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามัน ต้องกินคำใหญ่ๆ ผมว่า กัดแล้วมันแบบบางครั้งก็อายว่ากิน กินแล้วมันต้องกินคำใหญ่แล้วกินตามร้านนะ ถ้าเกิดว่า กินคนเดียวเนี่ยมีปัญหาครับ โอเค ชวบ เนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งมันร้อนๆด้วยนะมันก็อร่อย อืม อร่อย อืมสูตรมาเนี่ย นะครับ อืม สะใจ กัดต้องหลายคำไม่เห็น เพิ่มอ่ะ อืม เยี่ยม อร่อยเนี่ย เพราะว่ากินบิ๊กแมคเนี่ยผมว่าต้อง บรรยากาศส่วนตัวส่วนตัวหน่อย กินในร้านแล้วแบบ มีคนเยอะๆแบบบางครั้งเราก็ไม่กล้ากินคำใหญ่ๆ ขัดใจ ผมกลัวไม่อิ่มสั่งนี่ไปด้วย ไก่ทอด ของโรงแรมป๊อปเนี่ยนะเขามี นี่ครับ ไฟนี้ให้ด้วย เขาจัดเป็นแบบรถไฟเลย ห้องน้ำใช่ห้องน้ำรถไฟเตียงก็เหมือนกัน อืม อร่อยครับ สำหรับผมนะ เวลากินเนี่ยผมชอบที่จะเตรียมน้ำไว้ พอเห็นท่า ใกล้จะอิ่มเนี่ย ผมจะเปิดน้ำเตรียมไว้ก่อน พออิ่มปุ๊บ เราจะได้กินน้ำพอดี น่องไก่ ที่นี่ควรกินที่หลัง เพราะว่า ไก่ชิ้นเนี่ย เนื้อตรงนี้มันเยอะใช่ไหมครับ เวลากินเนื้อได้เยอะเนี่ยมันจะบางครั้งมันเลี่ยน เราก็เลยเอาน่องไก่ไปกินที่หลัง เพราะเนื้อมันแน่นกว่า เป็นสูตรของผมเอง แบบที่คาดเลย มันก็ มัน ไม่เย็น เนื้อเยอะ ถ้าเกิดกินชิ้นที่สองนะ ถ้าเกิดไปกินชิ้นที่สองก็เผลอเลี่ยนกินไม่หมด แต่นี่ผมยังไม่รู้สึกอิ่มก็เลยกินคำแรก อืม สุดยอด ไก่ทอดนะผมชอบ ประมาณนี้มากกว่า พวกไก่เผ็ดไก่พริกไทยดำอะไรเงี้ย ไม่ work ว่ากินแล้วมันแบบ ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบที่อยากกิน ให้มันแบบอย่างเงี้ยทอดหนังกรอบๆกัดไปให้มันนุ่มๆแล้วก็ ไม่ต้องมีเนื้ออย่างเดียวนะให้มันมีกรุบกรับบ้างมี ซี่โครงบ้างอะไรบ้าง กรอบ ชิ้นที่ผมทอดชอบที่สุดนะ ก็แบบไก่นี่นะ ชอบซี่โครง กินไปแล้วมันแบบรู้สึก จะหยิบออกบ้างอะไรบ้าง ส่วนขานี่นะ ส่วนจริงนะกินกับข้าวเหนียว แต่ชอบมาก อืมอร่อยครับ ไม่ผิดหวังจริง อืมหกโมงครึ่งดูเวลานิดนึงเพราะว่า ผมก็ ไม่อยากกินให้มัน ดึกเกิน เลยสั่งให้เร็วนิดนึงเพราะว่า ถ้าเกิดว่ากินดึกๆเดี๋ยวอ้วนครับ ต้อง ดูแลสุขภาพหน่อยเวลาเที่ยว ก่อนนี้ผมไปดูโพสต์คอมเมนต์นะ ผมกินไข่นกกระทาแล้วผมบอกผมกลัวอ้วน แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนสมาชิกที่เขาติดตามครับ บอกผมMrHotsia กินไข่นกกระทาลูกเดียวกลัวอ้วน ทีกินกากหมูสองถ้วยไม่เห็นเป็นไร เออผมก็ว่าจริงนะ บางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกผิดน้อยลงเฉยจริงๆแล้วผม ไม่ได้กลัวอ้วนอะไรขนาดนั้นหรอกครับนะรู้สึกน้ำจิ้มร่วงไปในที่นอน อืม เนี่ยอร่อย เดินทางมาถึงชิ้นสุดท้ายครับ สำหรับ mcdonald ชุดนี้ อิ่มนี้นี่รวมทั้งหมดเนี่ย สามสองหก ร้อยแปดสิบบาท ใช่ป่ะ อืม ประมาณร้อยแปดสิบบาทนะครับ เนี่ยตามแผน คือเวลากินเนี่ยให้มีแผนการกินด้วยอย่าง อย่างไอเนี่ย ไอ้บิ๊กแมคเนี่ย มันเป็นขนมปังก็กินก่อน กินที่หลังเนี่ยมันเลี่ยนกินไม่อร่อย น่องเนี่ยควรกินที่หลังนะครับเพราะว่ามันแบบ ชิ้นมันเล็กแล้วกัดแล้วมันแบบเนื้อมันแน่น อืม ตามแผนเป๊ะครับ เวลาผมเห็นอาหารบนโต๊ะเนี่ยผมวางแผนก่อน กินอะไรก่อนอะไรหลัง เป๊ะๆหมด แต่ถ้าเกิดกินอิ่มปุ๊บเรามีนอกรายการเข้ามานะไม่ได้แล้ว ผิดแผนผมแล้ว อีกอย่างนะเวลาผมกินข้าวเสร็จกินน้ำแล้วเนี่ยนะ ผมก็ไม่กินอะไรแล้วผมก็พอ พอมันอิ่มแล้วแล้วระหว่างมื้อผมไม่ค่อยกินอะไรนะครับ คือกินมื้อหลักเช้ากลางวันเย็นเย็นจะเยอะหน่อย มื้อวันนึงจะมีมื้อหนึ่งที่กินหนักๆแล้วก็ มื้ออื่นก็เฉยๆระหว่างมื้อเนี่ยผมว่า เช้ากินอาหารโรงแรมไปเจ็ดโมงจนถึง บ่ายหนึ่งบ่ายสองผมไม่กินเลยนะ กินก็คือมื้อกลางวันนะครับระหว่างมื้อไม่กินอะไร จริงไอ้ไก่ของ mcdonald เนี่ยผมว่า มันทำมาได้ พอดีกับการกินเล่นเปล่าๆได้ แต่ถ้าเกิดเป็นไก่ทอดแบบ ไก่ทอดที่กินกับข้าวอ่ะมันจะปรุงแบบเค็มไปหรือว่า มีรสชาติงั้นกินเปล่าๆไม่ได้นะเค็มคอแห้ง อย่างเช่น ไก่ทอดหาดใหญ่ไก่ทางใต้อะไรเงี้ย หรือว่าไก่ที่กินกับข้าวเหนียวเนี่ยกินเปล่าๆก็ไม่ได้นั้นต้องกินกับข้าวเหนียวเท่านั้น จบบริบูรณ์จบกำลังดี ทีนี้ถ้าเกิดว่ากินอิ่มแล้วยังขาดไปนิดนึง เราก็มากลับมากินต่อ บางครั้งจะล้างปากด้วยเศษขนมปังนะครับ ที่เหลือๆอยู่ข้างหน่อย มีพวกผักพวกอะไรเนี่ยแล้วก็กินล้างปากได้ จบ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะใครจะกินสูตรของ MrHotsia เนี่ย ยินดีครับ ช่วยกันเผยแพร่ กินสะใจแบบ MrHotsia เสร็จแล้วก็ จะเพิ่งหุบถุงทิ้ง น้ำต้องมาให้ไวครับ โอ้โห ปกตินี่ผมถ่ายคลิปนะกิน กินเสร็จแล้วผมไม่ค่อยอย่างนี้หรอก แต่ผมอยู่คนเดียวผมกินแล้วผมงี้จริงๆนะ วันนี้รู้สึกมันสะใจมากก็ขออภัยด้วยนะครับ เรียบร้อย นี่ครับ ไฟที่ผมบอกที่ผมกินอยู่ แล้วก็ <coughs> ดูวิวนิดหนึ่งครับ อ๋อไม่ค่อยเห็นนะ โอเค